มาทำกิจกรรมมูเตลูกัน นั่นก็คือพามาสักลายมือนะคะทุกคน
สามีหลายคนนะลูก
สามีหลายคน
เป็นบราซิล
ประทับอีกคนหนึ่งให้หนูก็ได้นะแต่หนูก็เปลี่ยนใจ ฟัง ร่ำรวย subscribe กันเยอะๆนะจ๊ะ
นะคะกับช่อง meenamalist Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมมูเตลูกัน นั่นก็คือพามาสักลายมือนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ไทยก็ต้องแบบเพิ่มแบบเสริมดวงนิดหน่อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่แบบศรีนครินทร์เดี๋ยวเราจะไปสักลายมือกัน เดี๋ยวรอพี่เขามารับ และพร้อมดูดวงไพ่ยิปซีด้วย เราอยู่กับพี่อิมก็คือที่จะมาสักลายมือแล้วก็ดูไพ
สวัสดีค่ะอ๋อ
่ ใช่ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าต้องการเสริมดวงอย่างแรงก่อนกลับอเมริกาเผื่อจะมีอะไรดีเกิดขึ้นตอนนี้เราก็จะดูดวงก่อนนิดหน่อยเพราะมีปัญหานิดหน่อย โนก็เดี๋ยวเริ่มดูก่อนแล้วเดี๋ยว ก็สักลายมือต่อตามนั้น พิมพ์พูด
โอเคค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะต่อเติมเส้นลายมือให้เนอะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพิมพ์จะทำนายเส้นลายมือก่อน
ได้เลยค่ะ
อ่ะแล้วก็จะพิมพ์จะต่อให้เฉพาะแต่เส้นที่หนูมีอยู่แล้วเขาเรียกว่าเติมแล้วก็เสริมเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการเสริมดวงโชคชะตาอะไรพวกเนี้ยค่ะเรามาดูกันทีละอย่างเนาะก่อนอื่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูก่อนว่าหนูเป็นยังไงจากในเส้นลายมือบ้างอ่ะถ้าดูเนาะสิ่งแรกที่จะดูอ่ะมันจะมี3เส้นหลักๆโหย คนเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มาใช่
ทำไมมาตกหลุมบราซิลเนี่ย
<laughs> เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยโหย สามีหลายคนนะลูก
สามีหลายคน
โหจริงเหรอหนูได้แค่สองไงตอนเนี้ย
เฮ้ยยังได้อีกยังได้อีกอย่างน้อยต้อง3นะลูก ขั้นต่ำเรามาดูอันนี้เขาจะเรียกว่าเส้นชีวิต อายุยืนยาวมากเลยเนาะ อายุยืนดีค่ะลูกอันนี้เรื่องของสมองที่พี่บอกเนี่ยสมองหนูว่าค่อนข้างเป็นคนหัวดีแต่ emotion จัด ถ้าเรียนอะไรก็ชอบเป็นเรียนที่เกี่ยวข้องกับ emotion ศิลปะความรู้สึกทั้งหลายถ้าเป็นวิชาการไม่ค่อยดี
อืม
ทำได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่หนูถนัด นี่คือเส้นวาสนาที่มันต่อกันเนาะ พิมเติมมาให้ทั้งหมดเลย เส้นวาสนาที่มัน ติดขัดอะลูกหรือว่ามันขาดอะมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่มันคืออะไรที่ มันมีการปรับเปลี่ยนหรือมันมีการเกิดขึ้นเรื่องดีๆเกิดขึ้นในช่วงนั้นๆทำไมชีวิตไม่มีเป้าหมาย ในชีวิตเลยคะ เติมไปหน่อยนึงเนาะเติมไปหน่อยนึงนะ ไม่มีอะไรเลยอะหนูแบบ
เรื่อย
เรื่อยๆมากใช้ชีวิตแบบเออ
ขอให้มีความสุข
จะมีคือเป้าหมายของหนูก็มีแล้วแหละเป้าหมายของหนูคือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตฉันมีความสุข
เส้นอันนี้ก็คือเส้นบราซิล เพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่ไปแต่เดี๋ยวเรามารอดูกัน ในเส้นเสน่ห์ที่ได้เงิน ทุกคะแนนแล้วจำไม่ได้หรอกว่าเยอะ
แม่เจ้า โอ้โหที่ฉั
เพราะเส้นเนี้ยจำเลยอ่ะ
นพูดไปทั้งหมด
เพราะว่าเส้นเนี้ยพี่พูดว่าเนี่ยแหละผู้ชาย
เออ
ไม่ไป
เติมถุง
เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนกลับอเมริกา
ฉันเติมให้อันเดียวนะอีกข้างหนึ่งไม่เติม
เพราะว่า
เพราะว่ามันคือประทับอยู่ในใจ
พี่ก็ประทับอีกคนหนึ่งให้หนูก็ได้นะแต่หนูก็เปลี่ยนใจ แปะทองที่มือ
แปะทองค่ะแปะทองพร้อมลงอักขระนะคะ มาอะหุ
อันนี้คือการลงอักขระนะคะ
อะสังวิสุโลปุสะภุพะสัทธโมพุทโธ
เสร็จแล้วนะคะที่เฮงปัง ร่ำรวย subscribe กันเยอะๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็รอแห้งใช้ชีวิตปกติชีวิตจะปังมากจะรวยก็ถ้าใครอยากมาสักลายมือต่างๆนู่นนี่นั่นก็ให้ตามเพจศรีหรัตน์พยากรณ์เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้นะคะตรง เขาเรียกอะไรอ่ะตรงนั่นแหละข้าง
ข้างล่างอะลูก
ขึ้นตรงนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ยเออ
ล่างเนาะแล้วก็ขึ้นตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้ไปก่อนเพราะว่าหิวข้าวมาก บายอย่าลืมสั่งนะ